พบพ้อกันในช่องไนท์channel นะจ้ะ วันนี้หยุดงานพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ บ่ได้พาพี่น้องไปหาหน่อไม้ ไปผู้เดียวค่ะ ไปผู้เดียวแล้วก็เลยมาได้ พอได้แกงอยู่จ้ะ แล้วก็สับหน่อไม้ส้มก็สับไว้แล้วจ้ะ ที่เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ก็สิมาแกงใส่เห็ดเผาะ ใส่เห็ดรวมเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะมานี่ฝานเส้นนี่กัน เส้นบางๆ จักหน่อย ต้มมันจั่งเซาขมไว สิแกงกินข้าวเที่ยงแล้วนี่พี่น้อง ก็บ่เที่ยงแล้วจ้ะ บ่ายแล้ว บ่าย 2 แล้ว ลุงใหม่ตำข้าวเบือให้จ้ะ ข้าวเบือก็บ่มีหยังหลายดอก มีพริก มีหอม มีตะไคร้หั่นน่ะจ้ะ มีข้าวแช่แล้ว มันก็เตรียมไว้ เครื่องก็มีเห็ด มีผักขะแยง เห็ดหูหนู เห็ดแล้วก็เห็ดซื้อมาตลาด หน่อไม้ใส่ใบยะนางแล้วเนาะจ้ะ นี่ก็ต้มเห็ดเผาะไว้จ้ะพี่น้อง ไปหาเห็ดเผาะมาก็ล้างต้มจ้ะ เดี๋ยวสิตักใส่แกงหน่อไม้นำจ้ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งแกงหน่อไม้เนาะจ้า ก้อนจ้ะ ตีข้าวเบือให้มันแตกเนาะ มันจั่งบ่เป็นก้อนเนาะ คนๆ แหน่ มันจะบ่ติดก้นหม้อ ใบยะนางหน่อย ฟ้าวหิวข้าว ใส่เห็ดเผาะก่อน เห็ดเผาะก็ล้างต้มใส่เกลือไว้เนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดเผาะมันก็อยากแก่แล้วเด้อจ้ะ ใส่จุๆ เลย นี่มันก็ใส่เห็ดตลาดเด้อบัดนี้ ใส่เห็ดตลาดไปเลย ผักขะแยงไว้ทีหลังบัด ล้างไว้เบิดแล้วล่ะ ผักขะแยงไว้ทีหลัง เหนียวไปแล้ว ซื้อจากตลาดมา เบิดเลยเนี่ย น้ำตาลน้อยหนึ่ง ผงชูรส ใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หลาย แซ่บหลาย เอา น้ำปลาร้า น้องไอไปเอาน้ำปลาร้าอีกนะไป น้ำปลาร้าก็รสดีเด้อ ข้นกว่าตัวนั้นวะ ขวดนั้นบ่ค่อยข้น ใส่ผักขะแยงจ้ะ โอ้ เดือดเป็นตาแซ่บพี่น้อง หอมเด้บัดนี้ ใส่ผักขะแยงละหอมหอม เดี๋ยวสักหน่อยก่อน มาเด้อจ้า กินข้าวกับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนำกันเด้อจ้า ก็อย่าลืมเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไนท์channel เนี่ยเด้อค่ะพี่น้อง เป็นวิถีชีวิตบ้านๆจ้า หาอยากหากินตามฤดูกาลจ้า รับจ้างนำแน่หยังแน่เนาะจ้า วิถีชาวบ้านนะจ้า มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆนำกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า ตักสดฮ้อนๆเลย หอมผักขะแยงห่วยๆเลย เห็ดเผาะจุกๆ เนี่ย ก็แซ่บ น้ำข้าวเบือก็ข้นๆ บัดนี้ เห็ด มาจ้า พี่น้องกินข้าวนำกันจ้า